ฝากไปยังเพื่อนๆ
เริ่มแล้วครับ
ก็ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาหมดหมดเหรอ เอา จับเหรอ
แบตหมด
เอา มามีเบลลำโพงแล้วมา
ครับ
เอา เอา ก็ เดี๋ยวนะญาติโยม เนื่องจากว่า ก็ขอเจริญพรญาติโยม ที่อยู่ทางบ้านนะจ๊ะเนื่องจากว่าลำโพงขาดรอสักแป๊บนึงนะจ๊ะ ไปหาลำโพงหาเครื่อง
ไม่ใช่อาจารย์จากตรงนี้
หาลำหาลำโพงหาไมค์ก่อนนะจ๊ะ คืนนี้เราจะพามาเข้าสู่กระบวนการ ยอดยา ยอดตา ยาหยอดตา ตอนนี้รอลำโพงก่อน รอไมค์รอลำโพงก่อนตั้งซ่อมก่อนโยม พังแล้วหาผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อก่อน หมดแบตเหรอ
น่าจะหมดแบต
มาไม่ได้ชาร์จไปเลยเหรอ อืม
เราเอาตัวชาร์จมา
Power bank
อ๋อชาร์จ power bank ได้ไหมเนี่ย
เออ power bank ใช้ power bank ชาร์จหน่อย
อืม
นู้นนู้นนู้น
ได้ค่ะ
วางไว้ตรงนู้น
ทำไมชาร์จลำโพงได้
ได้ได้ค่ะ
หมด
เดี๋ยวนะจ้าโยมใจเย็นๆเกิดเหตุ เสียงเสียงหายเสียงหาย
ป้าป้าอยู่ไหนของป้า
นู่นน่ะ
เสียบกับโทรศัพท์เยอะไงเห็นปะ
ไหน
ถุงเท้าใครเนี่ยใส่ไม่เป็นเท้า หมดแบต หมดไฟ
อืม พร้อมกระทันหันเรามี
Power bank พลังงานสำรอง
ได้ไหมอ่ะ
ได้ละ
มันเต็มอยู่นะ
เห็นไหม เรามีแบงค์วงแคลส โล โลโล
แดงแดง
โล โล โลโล
เจ้านี่
โลโลโล
ออกสื่อดิเขาไม่ตัง
โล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 
หรือว่าแบตหรือว่าแบตมันไม่พอ
<laughs> มันต้องชาร์จได้มากกว่านี้ครับ
โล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 
โอเคเดี๋ยว
ได้ไหมอ่ะ
เอามามี
เดี๋ยวไปเอานี่มาไปเอาสายชาร์จมาเลยดีกว่า ไปเอาสายชาร์จมาค่ะ
เอาออกไหมบดบังทัศนียภาพไหม
ค่ะ
โล
อย่างเงี้ยแหละธรรมชาติ
ใช่ไหม
จ้า ให้ดูให้ดูพลางพลางมาก่อนโยม
ดูเครื่องไปก่อนค่ะ
อืม
ก็
เอาละนะพร้อม พร้อมพร้อมพร้อม โอเค
อะไร
ต้องขออภัย ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะจ๊ะ ปุ๊บเดียวเปิดก็ขึ้นร้อยกว่าแล้วนะคะใจเย็นๆนะจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะลำโพงขาด หมดทาน
ถ่ายแล้วเช้า
นะ
ไม่ใช่
อะไรแล้ว
ไปแล้ว
ยังเอาเอาหาใคร
อะไรสดแล้ว
พอไล่อยู่
เอาไง
พออยู่นั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จับจะไล่ทีละตัวหนูจะต้องทดสอบ นะจ๊ะ <coughs> คนนี้เห็นหน้ามายกร่างมา
นี่อะไร
ไหน รางจืด
อ๋อจางจืด
รางจืดดอกม่วง
แล้วก็อันนี้ไฟ
ไฟ
นี่ยาถอัน
ห วบี
อันนี้ได้ก่อน
ปล้อง
นะนะก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะโยม
เอาจางจืดหาไม่เจอ
อะไรอันนี้ใบ
คนนี้
อันนี้ใบเตย
เตย อันนี้ เอ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย
เสลดพังพร
ไม่เป็นไร
น้ำใบยะนาง
แค่บอกตัวอย่างอย่างเดียว เออ
เนี่ยใบเตยขาว
ไม่เห็นหน้ามามี เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะมีต้นด้วยใบเตย
เห็นป่าว
เห็นครับ
น้องเน็ตไม่ต้องเอามานะ ก็ขอเจริญพรญาติโยมนะจ๊ะ ที่อยู่ทางบ้านที่ชม เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์หรือว่าวัดน้ำตกศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน ตอนที่ เก้าสิบ ในค่ำคืนนี้ เป็นยอดยา กลั่น อัดไอน้ำความดันไอน้ำ ใช้สำหรับบรรเทาอาการคนที่มีปัญหาเรื่องตาต้อ นะ คนที่มีปัญหาเรื่องตาต้อเบื้องต้นก่อนทำความเข้าใจง่ายๆอาการตาพร่ามัวเคืองตาเสบตาเบื้องต้นที่ไม่มีอาการรุนแรง แล้วก็คนที่มีเกี่ยวกับตาต้อเนื้อ นะต้อเนื้อต้อกระจกเบื้องต้น ต้อมะเกลือเบื้องต้น อาจารย์แล้วก็ ริดสีดวงตาต้อเบื้องต้น
มันไม่ได้ใส่ถุงมือซ่อนมือก่อน
จะทำความเข้าใจในค่ำคืนนี้จะพามาเรียนรู้ในส่วนประกอบของสมุนไพรทั้งหมด ที่ ใช้ในการ องค์ประกอบซึ่งประกอบด้วยคือหนึ่งหม้อสแตนเลสนะหม้อสแตนเลสเนี่ย จะต้องต้มน้ำมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบลิตรประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป เมื่อเดือดเต็มที่แล้ว ให้เตรียมสมุนไพร นะแต่ก่อนที่จะ เตรียมสมุนไพรเราต้องทำความสะอาดหม้อต้ม ไอ้น้ำทั้งหมดก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยไล่สายน้ำไล่ฝุ่นตะกอนต่างๆออกไปเพื่อ ให้ความสะอาดเนี่ยจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์การทำต้มยากลั่น หม้อไอแรงดันไอน้ำเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญคือความสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบสมุนไพรมีทั้งหมดกี่ชนิดจำปาดะกัญญาลักษณ์จำปาเทศ
สิบห้าชนิดค่ะ
สิบห้าชนิด
ค่ะ
นะ
มีใบรางจืดใช้
มี สิบห้าชนิดทั้งหมดเป็นของ ของสดหรือของแห้ง
ของสดค่ะ
ของสดสดสดจริงๆอ้าวใบรางจืดนะจ๊ะ
สดใหม่ เอ่อ
มีใบรางจืดทั้งหมดกี่ใบ
ห้าใบค่ะ
ใบรางจืดห้าใบนะจ๊ะโยมนี่สมุนไพรทั้งหมดใบรางจืดห้าใบแต่ต้องเก็บทางทิศ
ใช้ ตะวันออกค่ะ
ทิศตะวันออก นะเป็นการใช้แทนรูปขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ทั้งห้า นะ ได้แล้วนี่สมุนไพรตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
เอ่อใบตำลึงค่ะสามสิบกรัม
ใบตำลึง
ไม้กำลังน่าจะอยู่
ทับแล้วแหละอยู่ฝั่งนี้นะ
เอ๊ะหมุน
อ่านี่ใบตำลึงนี่นี่อ่าใบตำลึงทั้งหมด
สามสิบกรัมค่ะ
สามสิบกรัมนะใบตำลึงสามสิบกรัมอันที่สองอันที่สาม
เอ่อเทียน เทียน
อ่ารากสามสิบ
รากสามสิบ
อ่าหรือภาษาจีนก็เรียกว่าเทน
เทียนตรง
เป็นตรง
อ่า รากสามสิบ
สามสิบห้ากรัมค่ะ
สามสิบห้ากรัมตัวต่อไป
ตัวต่อไปก็อัญชันม่วงค่ะ
อัญชันดอกม่วง
นี่
ทั้งหมดกี่ดอก
เจ็ดดอกค่ะ
เจ็ดดอกก็เก้าดอก เก้าดอก
เก้า
ให้เอาเกสรทั้งหมดของอัญชันดอกม่วงออกนะ อัญชันดอกม่วงออก ขั้นตอนต่อไป
เอ่อย่านางเขียวสามสิบเจ็ดใบค่ะ
อ่าย่านางเขียว
ย่านางเขียวอันอันนี้อันนี้
ขวานรวมกันหมดแล้ว
อันนี้ค่ะ
อันนี้ย่านาง
อยู่รวมกันเนี่ย
อันนี้ย่านางค่ะ
อันนี้รางจืด
อ่าย่านางนะขวานรวมกันหมดแล้วพอใบเขียวก็เหมือนทั้งทั้งทั้งกระทะเลยทั้งกระถาดเลยย่านางกี่ใบ
สามสิบเจ็ดใบค่ะ
โพธิยธรรมสามเจ็ดประการ
ค่ะ
ต่อไป
เสลดพังพรสามสิบกรัมค่ะ
สาเรตพังพรสามสิบกรัมตัวเมียต้องบอกด้วยตัวเมีย
นี่นี่
เสด็จพระพรตัวเมีย
สาเรตพังพรตัวเมียต่อไป
ตัวเมีย ว่านหอยแครงค่ะ
ว่านกาบหอยหรือว่านหอยแครง
กาบหอย ห้าสิบกรัมค่ะ
ข้าง ข้างบนสีสีเขียวข้างล่างสีม่วงอ่อน
สีเขียวข้างล่างสีม่วง
ต่อไปทั้ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งใบทั้งต้นด้วยว่านกาบหอย
แล้วก็โกสอ ค่ะ
ในถุง
โกสอ
กดสอหนักสิบ
สิบกรัมค่ะ
สิบกรัมกดสอสิบกรัมอ่ะต่อไป
ดอกรางจืดอันนี้ค่ะ
ดอกดังคือกี่ดอก
สามสิบเก้าดอกค่ะ
สามสิบเก้าดอก มีอะไรต่ออีก
ผักบุ้งนาแดงสองร้อยกรัม
ผัก ผักบุ้งนาแดงหนึ่งขีด
ค่ะเก็บตอนตะวันตกดินค่ะ
ตับ อ่า นึกว่าลืม ความพิเศษของ ผักบุ้งไฟแดงเอ้ยไม่ใช่ผักบุ้งนาแดงเนี่ยจะไปเอาผักบุ้งไฟแดงนะ ใช้น้ำหนักทั้งหมดสองขีดหรือว่าสองร้อย
สองร้อยกรัม
และเวลาไปเก็บจะต้องให้ดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าแล้วนะ
นอน
เนี่ยต่อไป
หญ้าถอดปล้องค่ะ
หญ้าถอดปล้อง
หนึ่งขีดค่ะ
หนึ่งขีดนะสดสดสิงสิงเลย หมดหรือยัง
อ่า เปลือก
นี่อะไร
อันนี้ขมิ้นค่ะ
อ่า
หนึ่งหัวใหญ่
ขมิ้นอ้อยหนึ่งหัวใหญ่นะเมื่อได้ตัวยาทั้งหมดสิบห้าอย่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปมาดูน้ำน้ำเดือดหรือยัง
อาจารย์มีเตยหอมด้วย
ไหนเตยหอม
เจอเตยหอมทั้งรากทั้งใบ
เนี่ยค่ะ
เออไม่ได้เขียน
นี่นี่
เขียนยังอ๋อ
เสร็จแล้วค่ะ
สิบหกใบเตยอาสยาม
ห้าสิบกรัม
ต้น ต้นอ่อนๆแล้วก็
ใบด้วย
ต่อใบด้วย ในตัวยาทั้งหมดนี้รสประทานรสประทานของยาก็คือ
ผักบุ้ง
บุ้งแดง
ผักบุ้งไฟแดง <laughs> ไม่ใช่ผักบุ้งแดง
ผักบุ้งแดงค่ะ
ติดไฟแดงด้วยได้เลย
หนักกว่ายาทั้งหลาย
หนักกว่ายาทั้งหลายขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบยา นะจ๊ะ เป็นการประกอบยาทั้งหมด เดี๋ยวนะการประกอบยาทั้งหมด เดี๋ยวนี้หมอบีมือว่างไหม เอามือออกก่อน นะ ก็เป็นการระลึกถึง เอ่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก่อนนะโยมอย่าเพิ่งโทรก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะประกอบยาอยู่ นี่หาได้ดูได้ยากนะจ๊ะ ในถาดยานี้ทั้งหมดเนี่ย เป็นการรวบรวมทั้งหมดของ เอ่อ ยอดของพระไตรปิฎกทั้ง แปดหมื่นสี่ พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เพราะอะไรเมื่อเสร็จแล้วได้น้ำแล้วกรองจากไอ้น้ำที่มันหยดเสด็จแล้วจะต้องเสกด้วยพระวิธรรมเจ็ดคัมภีร์จะต้องเสกด้วยพระวินัยและพระสูตรซึ่งเป็นยอดพระไตรปิฎกทั้งหมดนะ ก่อนอื่นก็ต้องระลึกถึงพระธรรมานุภเจ้าพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่คอยอบรมสั่งสอนแล้วก็ไล่ลงมาถึงอุชีวโกมารภัจผู้เจนจัดในตำราบรรดาเวชศาสตร์ที่มีมาเขายกย่องว่าท่านมี คุณูปการในการรวบรวมคัมภีร์และก็เป็นอัครสาวกที่มีความในการรักษาและก็อุปถัมภ์ดูแลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทางพระศาสนาได้โสดาปัตติผลนะ ก็ขอความสงบหนึ่งนาทีนะจ๊ะโยม หลังจากนั้นคลุกเคล้ายาให้ข้าวก็ดีนะจ๊ะโยม ทุกอย่างนะจ๊ะ กลั่นทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงคืนนี้กันตาหลุนเลยโยม กรุณาใส่ถุงมือเรียบร้อยด้วยนะจ๊ะโยม เอาหยิบใส่ยำปลาดา ระวังน้ำร้อนเอาจับไว้
อ่ะน้องถือให้
อ่า
ไปไปไปฝั่งมันก็ได้
ใส่เลยใส่เลยฝั่งนี้ค่อยๆค่อยๆใหญ่หกไม่ต้องหยิบเยอะ หยิบค่อยๆหยิบนะจ๊ะ อ่านำตัวยาทั้งหมด
มาน้องจับให้พี่ไป
เออ อ่า
อ่า
ใส่ลงไป ซึ่งมีหม้อต้ม กลั่นอัดไอน้ำยี่สิบลิตร
เก้าดอก
แล้วก็มีน้ำเลี้ยงตลอดน้ำเมื่อความร้อนปะทะกับน้ำเย็นไอความร้อนก็จะกลายเป็นหยดน้ำ อันมีสรรพคุณและประโยชน์มากในการใช้หยอดตาอันนี้คือยอดยาตอนที่เก้าสิบอาจารย์เหลืออีกสิบตอนจะได้ครบร้อยตอนแล้ว อย่ามือจุ่มลงไปนะแล้วร้อนนะจะปาดานะ
จำปาดะสุกพอดี
อืม ใส่ไปใส่ไปใส่ไป ถ้าอยากจะ เอ่อมาดูก็มาทำเอาเองนะจ๊ะ ให้ดูอย่างเดียว ไม่ขอไม่แนะนำให้ทำเนื่องจากว่าไม่เข้าใจกระบวนการนะจ๊ะ ต้องระมัดระวังด้วยยาหยอดตายากลั่นไอตาเนี่ยนะมันมีความสำคัญ ธรรมดาเราใช้เปลือกส้มจีน แต่เนื่องจากเปลือกส้มจีนไม่มีเนี่ย เราก็จะต้องใช้ ขมิ้นอ้อยหนึ่งหัว นะจ๊ะ
พระอาจารย์ทำแจกไหมเจ้าคะ
โอ้ ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะจ๊ะโยม จะไปแจกที่งานรัฐเจตุพล ไปรับกันนะคะ มีเอาช้อนมือก่อนที่ล้างสะอาดแล้ว นี่นี่นี่เอาเดี๋ยวก็จับเอาตรงนั้นมีก่อน กดให้ตรงหน่อย อย่าลำจะไม่กดก็ไม่ได้ ไม่มีเหรอ น่าไม่คอยดูเอา
อ๋อตัวนี้
ระวังระวัง สะอาดไหม
สะอาดค่ะเพิ่งล้าง
โอเค เอาสะอาดเอาช้อนมา ไม่ได้ต้องพิจารณาดีช้อน เนื้อสะอาดมากเลยโอเค สะอาดมากเลย
เพิ่งล้างเห็นไหม
มันไม่ออก
อืม ทำไม่ได้นะจ๊ะ โอเคหา อันใหม่ได้ไหมน้ำน้ำเปล่าอะ
ไม่ออก
อย่าล้างกับอย่าล้างกับอย่าล้างช้อนให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะแล้วใช้ช้อนกวน
ฝั่งโน้นฝั่ง ฝั่งบันได
มีแบบนั้นมีช้อนไหม
ไม่มีค่ะ
เอาเอาเอานั่นก็ได้ เอาไอ เอาไอต้นเตยหอมมาตรงนั้นมีอยู่ต้นหนึ่ง
เดินไปเลย
เอาต้นเตยหอมมาโอเคใจเย็นๆ
ล้างสะอาดแล้ว
เอามา
ล้างเรียบร้อย
เออ
เดินไปร้านที
ใช้ต้นเตยหอมแทน
ที่บันได
ไม่มี
ใครไปเก็บ
คนละก๊อกกัน นี่มันไม่ได้ ต้องมาใช้ของเรา ที่เราอยู่ห้าทีนี่
เออแล้วใครเก็บเลยอ่ะ
ล้างแล้วอ่ะมันไม่อดมันไม่เสร็จ น้ำมันมันไม่ล้างง่ายดี
ไม่ไม่ไม่ได้ล้างเลย
เมื่อกวนเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ต้องบีบอัด อ๋อ
ไม่ได้ล้าง
ลองขันให้แข็งกันทีนี้
แข็งแข็ง
ถ้าขันแข็งเนี่ยจะชนะ
ปกติก็จะมีสามทางแล้วหมุนเนาะ
เสร็จเรียบร้อยกระบวนการหลังจากไป ก็เปิดน้ำเลี้ยง เออ เปิดสายยังไง ไปแล้วเอาต่อสายนี้ก็
อันนี้สายน้ำ
หลังก็นั้นเออ โอเค เปิดก๊อกโน้ตนิด ต่อไปก็เปิดน้ำอาจารย์เปิดเลย
แดง
เปิดเลย พยายามได้ก็
มาจ้า
ก็ต้องแดง
นะเราก็จะใช้น้ำ เมื่อไอความร้อนไอความร้อนปะทะกับน้ำเย็นก็จะกลายเป็นไอ แล้วก็กลายเป็นหยดน้ำ อ่า อ่า คนนึกเปิดครึ่งหนึ่ง เปิดเปิด โอเค นี่น้ำอยู่นี่ดูที แล้วก็ตามไปดูที่บ่อด้วยว่า ออกไหม
อะไร
ได้ค่ะ
บ่อมันอยู่ที่ไหน
บ่อ
อันไหนแรง
เดี๋ยวป้าไปดู
เรารู้ไหมว่าเราจะหมุนแก๊สทางไหนได้ ตอนนี้มีความร้อนทั้งหมด แปดสิบองศาเราจะต้องกับความ ร้อนทั้งหมดหนึ่งร้อยองศานะจ๊ะแล้วก็จะมีไอแรงดันน้ำปะทะ ผมตามไปดูด้วยนะว่าน้ำไปเลี้ยงถึงไหมตอนนี้ความร้อนทั้งหมดหกสิบนะ เหลือสี่สิบ ก็ประมาณตีสองพอดีโยมน่าจะเสร็จ เจ็ดชั่วโมง ขึ้นแล้ว ขึ้นเป็นหกสิบสองหกสิบสามแล้วความร้อนขึ้นแล้ว
อาจารย์บอก ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ไม่รู้แล้ว
อ่าทีนี้เราทำความเข้าใจว่า
ร้อยร้อยร้อย
กระจายยอดยาภูมิปัญญาตอนที่เก้าสิบในค่ำคืนนี้ เราจะได้ทำ มา บอกภูมิปัญญาของหมอพื้นบ้านที่ได้ ฝากสมบัติอันล้ำค่าให้กับ ชาว บ้านและก็ประชาชนทั่วประเทศที่มีความสนใจทำความเข้าใจในการศึกษาเล่าเรียนและสืบต่อภูมิปัญญาอันถูกต้อง ของดีนั้นมีมากแต่ที่หายากก็คือการรู้จักใช้ของดี สมุนไพรนั้นมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักใช้สมุนไพร จ้าโยมมีดเนี่ยนะโยม มีดเนี่ยมีประโยชน์ใช้สำหรับแล่เนื้อ มีดดีการแล่เนื้อก็ดี หมอดีมีองค์ความรู้ดีการใช้ยาก็ถูกต้องทำตามวิธีก็จะเกิดผลทำให้แก่ชาวบ้านแต่เช่นกับมีดเพราะฉะนั้น ถ้ามีดนี้ใช้ให้ผิดวัตถุประสงค์ก็จะเกิดอันตรายเกิดโทษแก่ผู้อื่นเช่นเดียวกัน การทำยากลั่นการรักษากลั่น สมุนไพรการใช้ยาสมุนไพรสรรพคุณ
เราจะถ่ายกล้อง
และก็ของสดทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้เกิดทำความเข้าใจว่าการที่จะได้ยาสมุนไพรมาสักหนึ่งหยดเป็นยาหยอดตาอัน เป็นประโยชน์ แล้วก็ มีสรรพคุณดีช่วยดูแลดวงตาได้เนี่ยคืออาตมาไม่ได้กลั่นมาเป็นปีแล้วนะวันนี้ก็กลั่นไว้ส่วนมากก็จะมากับน้ำผลนะแต่น้ำที่ใช้ก็คือน้ำบ่อยี่สิบลิตรที่กรองแล้วให้สะอาดแล้วก็ต้มให้เดือดประมาณชั่วโมงขึ้นไปหลังจากนั้นก็นำยาสมุนไพรทั้งหมด มาใส่ใน หม้อตุ๋นอัด แรงดันไอ้น้ำประมาณเจ็ดชั่วโมง เราก็จะได้ยอดยาคงเหลือประมาณจาก น้ำยี่สิบลิตรก็จะคงเหลือประมาณ สิบลิตร ความคืบหน้าในวันต่อไปว่าการ กลั่นยา จะมีผลประโยชน์และก็สรรพคุณดียังไงคืนนี้เป็นวัน วันพระวันนี้วันธรรมสวนะเป็นวัน พระออกพรรษาภาวนาออกพรรษาพรุ่งนี้เป็นวันเทโวโรหณะคือวันพระเจ้าที่เสด็จลงจากเทวโลกหลังจากโปรดพุทธมารดาชาวเทวัน สามเดือนตรงนี้ก็จะมีทำบุญตักบาตรส่วนในที่อำเภอหลังสวนคืนนี้ก็มีการสมโภชเรือพระกันเข้าไปชมกันได้นะจ๊ะในตลาดหลังสวนมีเรือพระกันเยอะแยะทางวัดก็ส่งเรือพระไปแล้วพระได้ขับไปครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นพระก็ลงจากรถเรียกว่าพระขับครึ่งหนึ่งที่เหลือโยมขับ นะขับในวัดนะขับเรือพระไม่ขับเรืออื่นโยม มีความสงสัยอะไรมั่งนะโยมก็สอบถามนะจ๊ะ ก็ ไม่มีคำถามก็ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามรับชมรับ ฟังไลฟ์สดเพจวัด ในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมสองพันห้าร้อย
สอง
สองตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบสามพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันพระข้าวัดข้าวาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ความเจริญรุ่งเรืองแก่สภาพจิตใจและก็ชีวิตการงานหน้าที่ของเราได้มาเรียนรู้ตอนหนึ่งทุ่ม ถึงยอดยาในการกลั่น กว่าจะได้โยมยาหาวันเดียวทำวันเดียวจบ ก็ของในชุมชนทั้งหมดเลยเป็นของที่หาได้ในชุมชนนะตั้งแต่ตำลึง นะตำลึงจนถึงผักบุ้งไฟแดงอ้าวผักบุ้งแดงผักบุ้งนาแดงผักบุ้งไฟแดงตลอดเลย สงสัยชอบผักบุ้งไฟแดง <laughs> จนถึงใบเตยจนถึงใบ รางจืดจนถึงขมิ้นอ้อยจนถึงว่านกาบหอยจนถึงอ่า อ่าใบ เตยหอม แล้วก็มีหนอนตายา มีโกดสอ แล้วก็มีอะไรอีก
อัญชันอัญชัน
อัญชันแล้วก็ดอกของรางจืดทั้งหมดสิบหกอย่าง
ดอกลายจืด
ด้วยกัน ในการกลั่นเป็นยาจากยี่สิบลิตร กันประมาณเจ็ดชั่วโมง แล้วก็จะ ได้ยอดยา ที่เป็นน้ำใสเวลาหยอดตาตาจะเย็นแล้วก็สบายมันลดอาการไข้อาการตาพร่ามัวอาการความดันของตาอันเป็นใสของตาต้อหรือคนที่เป็นตาต้อนะนะจ๊ะ ก็ในค่ำคืนนี้
อยู่ที่ไหนครับวัดนี้
อยู่ที่ไหนครับกระต่ายชิวๆอยู่หาเอาดูนะจ๊ะโยมชุมพรหลังสวนก็ขอเจริญพรทุกท่านที่ติดตามรับชมชมแล้วกรุณาช่วยช่วยไลค์ช่วยแชร์เป็นบุญเป็นกุศลกับคนอื่นนะคะ ขอเจริญพรให้ญาติโยมทุกคนมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์อย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะจ๊ะที่เดินทางก็ขอเดินทางปลอดภัยที่ร่วมงานสมโภชพระก็ ทำบุญทุนทานกันนะจ๊ะก็ขอเจริญพรทุกท่านนะจ๊ะนะครับคืนนี้